บริษัทตั้งหวังเจ๊งเชิญคนต่อไปมาสัมภาษณ์งานเลยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรเหรอลุง
ก็ลุงโทนี่
ลุงทำไมต้องมาสมัครงานครับ
มันเป็นเรื่องของกู
เอ้าไม่ได้ลุงผมเป็นคนสัมภาษณ์งานผมต้องรู้ดิ ลุงกินมะม่วงเหรอครับน่ากินจัง
มะม่วงอะไรก็บอกว่าทุเรียนทุเรียน
เอ้ยลุงผมขอโทษผมตาไม่ค่อยดีอะแต่ทุเรียนลุงขาวมาก
ทุเรียนอะไรขาวหัวงอก
เนี่ยผมตาไม่ดีอะเป็นเงี้ย แต่ผมว่าลุงเนี่ยน่าจะทำงานดีผมรับลุงเข้าบริษัทผมเลยละกัน
ขอบพระคุณมากครับ
ลุงพูดฝากช่อง YouTube รุ่งอีกแล้วหน่อย
ฝากกดติดตามฝากกดแชร์ด้วย
ก็ฝากน้องๆด้วยนะครับ YouTube รุ่งอีกแล้ว บริษัทตั้งหวังเจ๊งเชิญคนต่อไปมาสัมภาษณ์งานเลยนะครับสวัสดีครับเชิญแนะนำตัวเลยนะครับ
ดิวนัชชา
อ๋อพอจะรู้อยู่แล้วแหละตอนนี้โสดหรือเปล่าครับ
มีใครจีบไหมมีใครจีบไหม
ผมนี่แหละครับชอบไซส์อะไรครับ
49
คิดว่าของพี่เท่าไหร่
56
ทำไมรู้อ่ะหยอกหมายถึงเอวดิวชอบผู้ชายแบบไหนครับ
ชอบผู้ชายอวบนะคะไม่ อวบแหละอวบแล้วก็สูง
ดูอบอุ่นว่างั้น
ใช่มันอบอุ่นจริงๆแล้วก็ไม่ต้องขาวมากไม่ต้องดำมาก
กูว่ากูแน่ๆกูแน่ๆหรอวะเดี๋ยวพูดดีเลยวะ พี่ชอบดิวนะครับ
ความในใจปะเนี่ย
เอาละเอาละเอาละ น้องก็ชอบกูแน่ๆโอ้โหน้องก็ชอบกู เอาละไอ้เปียกมึงอกหักแน่ไอ้เปียกมึงอกหักบอกเลย ละครับผมก็น้องๆครับท้ายที่สุดนี้นะครับใครที่ชอบคลิปพี่นะครับอยากติดตามพี่จริงๆนะครับฝากน้องๆเข้าไปกดติดตามในช่อง YouTube รุ่งอีกแล้วด้วยนะครับก็ใครที่หาช่องไม่เจอนะครับก็เข้าไปกดตรงนี้เลยนะฮะโลโก้หน้าโปรไฟล์ TikTok เลยนะฮะบริษัทตั้งหวังเจ๊งขอเชิญท่านบูม LUKZ มาสัมภาษณ์งานได้เลยนะครับเป็นอะไรกับแลมโบ้ครับ
คนดูก็น่าจะรู้
ลำบากผมไปถามคนดูอีกเอางี้อยากได้เงินเดือนเท่าไหร่
แต่สัก85,000
กะเอารวยเลยหรือไงโอเคได้ตกลง จะดีใจอะไรขนาดนั้นแลมโบ้รู้ไหมเนี่ยว่าคุณมาสมัครงาน
มันยังไม่รู้เรื่องนะครับผมนี่ผมแอบเข้าเลยนะ
อ๋อเมื่อกี้เขาก็มาสมัครแต่ผมไม่รับหรอกเขากวนผมเกิน
พระเจ้า
แต่ดูแล้วผมรับคุณแน่นอนครับ งั้นพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะครับ
โอเคครับผม
แล้วก็ต้องฝากน้องๆไปกดติดตามช่อง YouTube รุ่งอีกแล้วด้วยนะครับผมท่านบูมครับช่วยบอกน้องๆหน่อย
กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ดีเลยครับแต่ถ้าน้องๆคนไหนยังหาไม่เจอนะครับผมก็ฝากน้องๆเข้าไปกดที่หน้าโปรไฟล์ด้วยนะครับเป็นโลโก้ YouTube นะครับเดี๋ยวน้องๆกดไปมันจะพาไป YouTube ของพี่เองนะครับ YouTube รุ่งอีกแล้วนะผมฝากด้วยครับบริษัทตั้งหวังเจ๊งเชิญคิวที่ 230,000 มาสัมภาษณ์งานได้เลยนะครับเชิญคุณแนะนำตัวเลยนะครับ ติดแอคซะแล้วสรุปกูไม่รู้ชื่อ คุณรู้ไหมครับผมเป็นใคร
อันนี้มันใครวะแม่งสุดหล่อหรือเปล่า
โนหนึ่งอยู่แล้วทำไมถึงอยากมาทำงานกับผมครับ
ไม่อยากจะทำเลย
อ้าว ทำไมกวนตีนจังวะทำงานจะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ใช้หมดไปเลยนะแสนแสนนะจะเท่าไหร่กันวะ
สิ้นเปลืองนะเราอะ
มันเกะกะตา
อ๋อก็มันเหลือๆเนาะ
คนมันรวยอะทำไงได้
ครับแต่คุณกลับบ้านไปก่อนนะครับคุณไม่ผ่านการสัมภาษณ์งานนะครับ
มันผิดพลาดทางเทคนิค
ไม่ผิดพลาดเลย มึงกวนตีนกู ครับน้องๆครับสำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบคลิปพี่และอยากติดตามพี่อยากไปสนับสนุนพี่นะครับฝากน้องๆทุกคนนะครับผมฝากเลยนะครับไปติดตามช่อง YouTube รุ่งอีกแล้วนะครับผมช่วยกันไปให้ถึง 100,000 Subscribe ให้ได้นะครับครอบครัวเรานะครับผมก็ใครที่พิมพ์ชื่อช่องรุ่งอีกแล้วไม่เจอนะครับก็กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ตรงนี้เลยนะครับกดโลโก้หน้าโปรไฟล์นะครับ YouTube รุ่งอีกแล้วนะผมฝากด้วยนะครับ